สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนแก้ มายคราฟ พีอี 0.16.0 บิล 4 เด้งนะครับ โลกไม่หาย โลกยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ มี X5 Explorer ตัวเดียวก็ใช้ได้แล้ว เข้ามาตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าตำแหน่งนะครับ แป๊บนึง ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เข้าไปนะครับ แค่ลบตัวนี้ตัวเดียวก็ใช้ได้นะครับ กดลบไปเลยแต่ผมไม่ลบนะครับ เพราะผมไม่เด้งนะครับ โอเค ลบเสร็จแล้วก็ออก เข้าเกม นี่นะครับ ไม่เด้งแล้ว โลกก็ยังอยู่เหมือนเดิม แมปอะครับ นี่คลิปที่เราที่ผมสอนโกงสกินไป ใช้ได้ด้วย โอเค บ๊ายบาย